ขอนอบน้อมพระรัตนตรัย ปวงข้าไซขอเป็นที่พึ่ง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้บอกบุญ Channel จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านมาพบกับเรื่องราวดีๆในหัวข้อ กราบพระพุทธรูปกราบไปทำไม คิดแบบนี้โง่หรือฉลาด แต่ก่อนจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ กราบพระพุทธรูปกราบไปทำไม คิดแบบนี้โง่หรือฉลาด ถ้าคิดว่าอย่าไปเคารพพระอย่างนี้ อย่าไปกราบพระอย่างโน้น พระพุทธรูปเป็นวัตถุเหล็ก หิน ปูน ทราย ทองเหลือง กราบทำไม แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่น องค์หลวงตานี้ ท่านกราบพระ ท่านกราบด้วยความเคารพนอบน้อมจริงๆ ท่านไม่ใช่กราบทองเหลือง แต่ท่านกราบพระคุณ ถ้าใครก็ตาม ไปกราบทองเหลือง ไปเห็นทองเหลือง ไปกราบประหลาดประหลาด แสดงว่าคนนั้นโง่มาก ไปกราบทำไม กราบทองเหลือง ต้องกราบพระคุณท่านสิ และลึกถึงพระพุทธเจ้า ทองเหลืองอันนี้เขาหล่อขึ้นมา เป็นพระพุทธปฏิมา ตัวแทนของพระพุทธเจ้า เรากราบพระพุทธรูป กราบเพื่ออะไร ก็กราบเพื่อรำลึกถึงพระพุทธเจ้า บรมครู พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่รูปร่างของท่านจะเป็นอย่างไร เราก็ไม่รู้ ไม่เห็น เพราะเราเกิดมาสุดท้ายภายหลังตั้ง 2,000 กว่าปีแล้ว แต่เราก็กราบพระคุณของท่าน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านสอนอย่างไร เรายอมรับแนวปฏิบัติ พ่อครูบาอาจารย์ของพวกเรา ท่านกราบพระ ท่านกราบด้วยความจงใจจริงๆ หลวงปู่มั่น กราบพระ กราบด้วยความจงใจจริงๆ ออกมาจากใจจริงๆ ถ้าเราเห็นท่านกราบนะ ท่านกราบเพื่ออะไร กราบทองเหลืองใช่ไหม กราบหิน กราบปูน กราบทรายใช่ไหม ไม่ใช่ ท่านกราบพระคุณ นี่ก็เหมือนกัน เรากราบพ่อ กราบแม่ของเราเหมือนกัน เห็นกระดูกของพ่อแม่ของเรา หรือว่ากราบรูปพ่อแม่ของเรา ก็แสดงว่าเรากราบกระดาษอย่างนั้นใช่ไหม เรากราบกระดูกแห้งอย่างนั้นใช่หรือไม่ ถ้ากราบอย่างนั้นก็เป็นการกราบที่โง่ทีเดียวเลย ถ้าหากว่ากราบพระคุณของท่านนั่นแหละ ถึงจะเป็นผู้ที่ฉลาด พ่อแม่ให้กำเนิดตั้งแต่หัวจรดเท้า เราได้มาจากพ่อแม่ เราก็ต้องกราบพระคุณของท่าน เราไม่ได้กราบเพื่ออย่างอื่น เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราทุกคนแน่เข้าใจในการกราบ ในการแสดงความเคารพ แต่บางคนก็เกินไป ไปเห็นกล้วยออกปลี ก็ไปปักธูปปักเทียนไปกราบ ไปเห็นบัวสี่ขา บัวสองหัวอย่างนี้ ก็ไปกราบ ไปขอหวยขอเบอร์อีก อันนั้นก็มิจฉาทิฏฐิไปอีกอย่างหนึ่ง เหมือนกันค่ะ มันพิการของมัน เราจะไปกราบสัตว์ที่พิการทำไม แต่นี่เรากราบพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ กราบพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพราะท่านเป็นผู้ที่มีพระคุณอย่างสูง ขอให้พวกเราทุกๆท่าน แนะแยกแยะให้ออก ให้ใช้ปัญญา ให้แยกให้แยะให้รู้จัก จะนับถืออะไรก็ตาม จะเคารพอะไรก็ตาม ก็ต้องมีเหตุผลนะคะ การกราบไหว้พระภิกษุสงฆ์มิใช่ด้วยความยึดถือในบุคคลนั้นๆ แต่เป็นการกราบไหว้ธงหรือเครื่องหมายของพระอรหันต์ ในทำนองเดียวกับที่เรากราบไหว้พระพุทธรูป อันเป็นเครื่องหมายแทนองค์พระพุทธเจ้า หรือกล่าวอย่างธรรมดาที่สุด ก็เช่นเดียวกับราษฎรทุกคน ที่เคารพผ้าธงไตรรงค์อันเป็นเครื่องหมายแทนชาติ หรือถ้าเรามองเห็นคุณความดีอย่างอื่นประจักษ์ชัด เรากราบไหว้คุณความดีนั้นๆ เท่าที่เรารู้กันอยู่ เราอาจกราบไหว้สิ่งที่ควรกราบไหว้ทั่วไปก็ได้ โดยปราศจากความยึดถือชนิดที่เป็นกรงกักขังหัวใจ เป็นแต่กราบไหว้ด้วยปัญญาที่รู้สิ่งที่ควรกระทำ การกราบไหว้ทำด้วยปัญญาไม่ต้องยึดถือ การกราบไหว้เฉพาะอิฐปูนที่เขาก่อเป็นพระพุทธรูป หรืออนุสาวรีย์อย่างอื่น ถือกันว่าเป็นการกระทำของคนที่ปราศจากความรู้ หรือของคนโง่เขลา ความจริงท่านประสงค์ให้กราบไหว้คุณความดี ของบุคคลที่เขาสร้างอนุสาวรีย์นั้นก็เท่านั้นเอง เมื่อท่านผู้นั้นมีชีวิตอยู่ ตัวท่านหรือร่างกายของท่านเป็นผู้ที่รับการกราบไหว้ แทนคุณงามความดีในตัวท่าน เมื่อท่านตายแล้ว ผู้อื่นช่วยกันสร้างอนุสาวรีย์ให้เป็นที่รับการกราบไหว้แทนร่างกายของท่าน เพราะฉะนั้นใจความสำคัญจึงมีอยู่ว่า ไม่ได้กราบอิฐปูน แต่กราบไหว้คุณงามความดีของเขา และทั้งกระทำโดยไม่ต้องยึดถือ ทั้งนี้เพราะเหตุว่า เราจะไปยึดถือความดีของผู้อื่นไม่ได้ ทำได้ก็แต่เพียงบูชาเขาด้วยน้ำใจที่ยุติธรรม หรือถือเอาเขาเป็นบุคคลตัวอย่างในคุณงามความดี อันที่ประจักษ์ชัดแล้ว การไหว้พระพุทธรูปเหมือนกับการเซ่นผี เมื่อสังเกตดูโดยถี่ถ้วนแล้ว เราส่วนมากได้ละเลยความจริงอันนี้ และได้ปล่อยให้การยึดถือเข้าครอบงำหนักขึ้น แม้ในหมู่พวกพุทธบริษัทเอง ก็มีไม่ใช่น้อย ที่ทำไปด้วยความยึดถือ และกระทำแก่พระพุทธรูป ซึ่งเป็นอิฐปูนนั้น ราวกระทำแก่คนที่มีชีวิตจิตใจจริงๆ และเป็นคนที่ละโมบเสียด้วย พระพุทธรูปถูกประดับประดาด้วยผ้าสีต่างๆ เช่นเดียวกับเทวรูปของฮินดู ถูกประดับด้วยทอง เงิน และเปลี่ยนไปตามฤดูกาลในปีหนึ่งๆ พระพุทธรูปได้รับการถวายอาหารคาวหวาน คล้ายกับเครื่องเซ่นไหว้ผี ได้รับการพรมน้ำหอม และอื่นๆอีกมากมาย ที่จะพรรณนา ทั้งหมดนี้เมื่อพิจารณาดูแล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นใด นอกจากความยึดถืออันผิดๆ และเลยกระทงแห่งศีลธรรมที่ดีงามไปเสียลิบลับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ผลร้าย คือการกักกั้นจิตไม่ให้เข้าถึงพุทธธรรม ชนิดที่พระพุทธองค์ทรงประสงค์ให้สาวกเข้าถึง ในสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระชนชีพอยู่ ไม่มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นบูชา ไม่มีการวาดรูปเคารพ มีบ้างก็แต่เจดีย์สร้างขึ้นเป็นอนุสาวรีย์แก่คนชั้นพระศาสดา แก่คนชั้นพระศาสดา เพื่อเกิดความสังเวชแก่ผู้พบเห็น เรียกสังเวชนียสถาน และเป็นกุศลแก่ผู้ได้ความสังเวช แต่ในสมัยนี้มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นเกลื่อนกลาด บูชากันอย่างเคารพ ได้รับการกระทำเช่นเดียวกันกับการเซ่นผีหรือการเล่นตุ๊กตาของเด็กเล็ก ซึ่งถ้าหากพระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่จนถึงเวลานี้ หรือได้เสด็จมาเห็นเหตุการณ์ที่พลิกแพลงไปถึงเพียงนี้ คงจะทรงเห็นพ้องด้วยพระมหามหัตถ์ศาสดาแห่งชนชาวอิสลาม ในการที่ห้ามสร้างรูปเคารพที่สร้างขึ้นเพื่อหลงติด เขวออกไปนอกทางแห่งการเข้าถึงพุทธธรรม และคงทรงห้าม มิให้ปล่อยความเชื่อถือหรือนับถือให้ไหลไปโดยปราศจากเหตุผลเช่นนี้ จนผิดจากความประสงค์เดิม เรากราบไหว้พระพุทธเจ้าในฐานะทรงเป็นดวงประทีป เรากราบไหว้พระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยอำนาจที่เรามีจิตแจ่มใส มีอิติปาโมทย์ในพระองค์ เพราะได้ทรงค้นพบสิ่งอันลึกลับ หรือพุทธธรรมดังกล่าวแล้ว เราได้ฟังธรรมที่พระองค์ทรงประกาศ พร้อมทั้งอรรถพยัญชนะ พร้อมทั้งเหตุผล บริสุทธิ์บริบูรณ์ไพเราะ ทั้งในเบื้องต้น ท่ามกลางและดีที่สุด พอที่จะทำให้เกิดความเชื่อขึ้นในตนเอง โดยไม่ต้องเชื่อตามพระองค์ ว่าถ้าทำไปเช่นนั้นจริงๆ ความทุกข์จะหมดไปได้ เรากราบไหว้ในชั้นนี้ โดยไม่ต้องยึดถือว่าพระองค์เป็นอะไร มากไปกว่าผู้ที่ส่องประทีปให้เราเดินไปเอง และแสงสว่างแห่งดวงประทีปนั้น เราก็เห็นชัดอยู่ โดยในนี้จึงไม่มีการยึดถือ ชนิดที่จะพลิกคว่ำพระองค์ลงมาเป็นเจ้าผีที่คอยอำนวยสิ่งต่างๆให้ ตามที่ผู้เซ่นไหว้เขาต้องการ ทั้งไม่ต้องยึดถือแม้แต่เพียงว่าพระองค์จะช่วยเราหรือพาเราไป เพราะพระองค์ตรัสว่า เราจะต้องเดินไปเอง พระองค์ส่องไฟให้เราจุดดวงไฟ ชนิดเดียวกับของพระองค์ขึ้นเพื่อเราเอง เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆในวันนี้ บอกบุญ Channel ขอแนะนำให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ได้ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ สุดท้ายนี้บอกบุญ Channel ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีแต่ความสุข หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน เงินล้าน ท่านผู้ฟังคะ ท่านผู้ฟังอย่าลืมแนะนำและบอกบุญกับเพื่อนๆต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ